Inte så effektivt. Got a ticket to nowhere. Come and fly away with me tonight. Can you stay till the morning? Can you tell me that everything's alright? Lose my mind and I'm falling for you. I can't help I'm in need of us two. Got a ticket to nowhere. When the fighting is over, it goes on and on and on and on, on and on and on. It goes on and on and on and on, on and on and on. In your eyes, on your body, you don't have to tell me you don't care. I just need you to hold me. I just need you to show me anything.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวันหยุดไม่เหงานะครับ สำหรับทริปนี้เป็นทริปหยุดยาวนะครับทริปหยุดยาวสี่วัน แต่เราไปออกทริปกันสามวันสองคืน ก็เหลือวันหยุดเอาไว้วันหนึ่ง เอาไว้เป็นวันกลับมาแล้วก็มาเคลียร์ของเก็บของ ซักผ้า รีดผ้า พักผ่อน เพื่อที่จะเตรียมไปทำงานประจำของเราในวันต่อไปนะครับ จุดหมายปลายทางของทริปนี้จริงๆก็ จะไปบ้านของน้อยนาครับไปของเจ้าอามเขา อยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ แต่ว่าวันที่สองเนี่ยจะมีวันว่างมันเป็นวันว่างทั้งวัน เราก็เลย ตั้งแผนตั้งโครงการว่าจะไปเที่ยวที่อุบลกันนะครับ จริงๆตั้ง โครงการเอาไว้หลายจุด หลายจุดมากประมาณห้าที่ได้มั้งครับ แต่ว่าได้ไปกันจริงๆแค่สามที่ เพราะว่า ออกกันสายครับ โดน คุณฝน <laughs> คุณฝนตก ตั้งแต่เที่ยงคืนหรือตีหนึ่งเนี่ยครับ จนถึงนู่นแหละเก้าโมงสิบโมงเช้า กว่าจะได้ออกจากบ้านกันจริงๆก็เกือบเที่ยงก็เลย ที่ว่าตั้งเป้าว่าจะไปกันสี่ห้าที่ก็เลยได้ไปแค่สามที่นะครับ
On your body. You don't have to tell me you don't care. I just need you to hold me. I just need you to show me anything. Lose my mind and I'm falling for you. I can't help but in need of us two. Got a ticket to nowhere. When the fight is over, it goes on and on and on and on, on and on and on. It goes on and on.
ในส่วนเส้นทางนะครับ ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ออกจากบ้านพักเราค่ายสุรธรรมพิทักษ์นะครับ แล้วก็ไปที่แยกกระโทกโชคชัยนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายวิ่งขึ้นเส้นสองสี่ครับ วิ่งสองสี่ยาวไปเลยครับ ยาวๆไปนู่นไปถึงแยกที่จะเลี้ยวเข้าอำเภอกันทรลักษ์นู่นเลยครับ ไม่ไม่ต้องเลี้ยวไหนกันเลย สองร้อยกว่าโลได้มั้งจากแยกกระโทกไป เกือบสามร้อยโล แล้วแล้วก็เลี้ยวเข้าอำเภอกันทรลักษ์ไปเลยครับ วิ่งตรงยาวๆ ตรงกันยาวๆแบบบางช่วงนี่ถึงกับง่วงเหงาหาวนอนกันเลยทีเดียวนะครับ แวะกินข้าวกันสักหน่อย จะบ่ายโมงแล้วแวะกินข้าวสักหน่อย ไม่น่าได้อะไรกิน
สั่งข้าวขาหมู
ข้าวขาแมว
ข้าวขาหมูค่ะ
กินข้าวก่อน
ถ่ายไว้หน่อย เอาเล็งไว้แล้วเนี่ยหรือมันตรงเองของมัน
ตรงไม่เห็นวางไว้ที่
เอา เนี่ยครบสี่คนเลย
ครับเลย น้ำ เบิ้ล ไปสีเกตเขาคงมีข้าวกินหรอวะ
กินเอง
นี่เลย ออกมากินร้านอาหารนี่เลย
เป็นไก่ไป น่าจะมา
อยู่บ้านอยู่อยู่บ้านเขาดูแลตัวเองกัน ตัวใครตัวมัน
ก็คงไม่ใจจืดใจดำหรอกว่าเพิร์ด
อยู่บ้านเขาก็ตัวใครตัวมัน หากินเอง ฮะ กินให้เสร็จก่อนก็ได้ เอารอถ้วยน้ำซุปลงในนี้แหละ
เออเนี่ย เกี่ยวกับของนิดหน่อยแล้วคนละเรื่องเลย
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
สี่สิบเออสามหมูห้าสิบ
สองห้าสิบ
ข้าวมันไก่สี่สิบ
ได้หน่อยหน่อยเดียวอ่ะ
สมชื่อแก ข้าวมันไก่ไก่เยอะนะ แต่ข้าวน้อยไปหน่อย
เดี๋ยวนี้แกไม่มาขายแล้วใช่ไหม
มา
ไม่เห็นลูกชายขายแทน
อืม แกก็จะวางมือกันเรา
บ้าง มาบ้าง
แกอาจจะมา
กูได้
ช่วยดูไง
กูได้ กูได้ที่ขายหนังไก่แล้ว มันใกล้อะไรวะ ซอยห้า คืออะไรวะ ซอยห้าบ้านเราอ่ะ
ร้านย่างไก่อ่ะ
อืม อ๋ออ๋อเห็นแล้วมาแล้วสิบบาท หวานไหมล่ะ หวาน
หนังไก่ปิ้งเหรอ ภาพยนตร์ไก่
มีหลายอย่าง ศรีสะเกษคงมีให้กินอยู่หรอกว่าหนังไก่
สำหรับทริปนี้ก็โชคดีอย่างหนึ่งคือไม่เจอฝนหนักนะครับ เจอแค่ปล่อยๆเปียกๆพอรถเปื้อนพอเสื้อผ้าชื้นๆช่วงกลางๆทางนะ พอ เลยช่วงกลางทางไปหน่อยก็เหมือนเราขี่แซงฝนไปแล้วครับ แห้งถนนก็แห้ง กว่าจะถึงที่บ้านที่บ้านของน้องไรหนานี่ก็ แห้งสนิทกันหมดแล้วครับรถก็แห้งแต่ก็เปื้อนอยู่ดีครับ <laughs> ไม่น่าล้างกันมา ล้างกันซะเอี่ยม
Lose my mind and I'm falling for you. I get up, I'm in need of us two. Got a ticket to nowhere. When the fighting is over, it goes on and on and on and on, on and on and on. It goes on and on and on and on, on and on and on.
สำหรับทริปนี้นี่ระยะทางรวมทั้งหมด ตามที่เราวางแผนใน Google Map ไว้นะครับ มันไปกลับมัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรพอดีครับ แต่ มันไม่เป็นไปตามแผนที่วางครับ ผมถึงเรียกว่าทริปผิดแผนนะครับ มัน ยังไงล่ะ ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะให้รอชมกันในคลิปเราเองแล้วกันนะครับ ว่า มันผิดแผนยังไง แต่ว่า เฉลยเลยก็แล้วกันนะครับ ที่มันผิดแผนนี่ก็คือตั้งแต่ ตอนแรก ที่เราไปถึงที่บ้านน้อยนา พอเราเอาสัมภาระลงเสร็จเรียบร้อย เราก็จะไปที่ผามออีแดงกันนะครับ จริงๆไอ้ผามออีแดงเนี่ยอยู่ในแผนที่จะไป แต่ว่าไม่ได้อยู่ในแผนใน Google Map ที่เราเซตเอาไว้ ระยะทางก็ไปกับผามออีแดงกับบ้านน้อยนานี่ก็ประมาณ หกสิบ กิโลครับ พอไปถึง เขาบอกว่าเลยเวลาแล้วเขาไม่ให้เข้า อดเข้าไปดูอีกครับ ผิดแผนไปหนึ่งแผนแล้วครับ
Can you stay till the morning? Can you tell me that everything's alright? Lose my mind and I'm falling for you. I can't help I'm in need of us two. Got a ticket to nowhere. When the fighting is over, it goes on and on and on.
แผนต่อมาก็แผนที่สองของวันที่สองนะครับ ตั้งใจว่า จะนอนตื่นกันตั้งแต่หกโมงเจ็ดโมง แล้วจะออกจากบ้านกันประมาณแปดโมงไม่เกินเก้าโมงครับ จะเข้าอุบล ตามที่ Google Map ที่เซตกันเอาไว้จะไปห้าที่ มี เขื่อนสิรินธร เขื่อนปากมูล อุทยานแห่งชาติแก่งตะนะ อะไรอีกล่ะ ผาแต้ม แล้วก็ไปจบที่สามพันโบกนะครับ แต่ว่าฝนตก ตั้งแต่ช่วงตีหนึ่ง ตกจนนู่นเก้าโมงสิบโมง เราก็เลยนอนกันยาว ตื่นเตรียมตัวออกจากออกจากบ้านไปที่อุบลเนี่ย เกือบเที่ยงแล้วประมาณเที่ยงเที่ยงนะครับ เวลามีน้อยก็ได้ไปแค่สามที่ได้ไปแค่เขื่อนสิรินธร เอ่อ เปลี่ยนแผนด้วย อุทยานแห่งชาติแก่งตะนะไม่ได้ไปไปที่จุดชมแม่น้ำสองสีโขงเจียม แล้วก็ไปที่ ผาแต้มครับจุดสุดท้าย ซึ่งไปถึงผาแต้มตอนจะออกจากผาแต้มนี่ก็สี่ห้าโมงเย็นแล้วครับ ก็สามพันโบกก็ไม่ได้ไปก็ผิดแผนนะครับวันที่สอง สำหรับแผนวันที่สามวันวันที่เราจะกลับ เราตั้งใจจะแวะไปวัดสองวัดนะครับ เป็นวัดล้านขวด กับวัดของหลวงปู่สวง จำชื่อวัดไม่ได้จำได้แต่ว่าวัดหลวงปู่สวงนะ แต่ว่า เราจำผิด ตอนที่เราเปิด Google Map เราเปิดจากที่บ้านเนี่ย ใน Google Map มันจะบอกว่าถึงวัดหลวงปู่สวงก่อน แล้วก็วัดวัดล้านขวดที่ที่ที่หลัง พอเราไปเปิดตั้ง จี พี เอส จากบ้านไนนาเนี่ยเราก็ดันไปตั้งวัดหลวงปู่สวงก่อน ซึ่งมันเลยวัดลงวัดล้านขวดไปแล้ว เราก็เลยพลาดวัดล้านขวดได้ไปแค่วัดหลวงปู่สวงแล้วก็กลับบ้านนี่ก็ผิดแผนวันที่สามคือผิดแผนทุกวัน จน เรียกว่าทริปผิดแผนไปเลยครับ อ้าวรู้จักกันเหรอ รู้จักกันเหรอ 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 พี่น้องกันไหมเนี่ย ไม่ สีไม่เหมือนกันเลย เอาของลงกันแล้ว เดี๋ยว ไปผาหมอยแดงกันครับ กี่โมงแล้ว สี่โมงเย็นแล้วไปดูอะไรกันไม่รู้สี่โมงเย็น <laughs> แต่ว่าพรุ่งนี้เรา <laughs> พรุ่งนี้เรามีโปรแกรม ตะลุยอุบลกันนะเราก็ต้องไปกันวันนี้ ไปดูอะไรนะอาม
ถูกต้อง ไปดูภาพเขียนสีสามพันปี
ไปดูอะไรนะ คือทินทันได้ดูอยู่ใช่ไหมสี่โมงเย็นเนี่ย
ทันครับ ไปไม่ยากทางไม่ยาก
อ๋อ โอเคครับ
I get up, I'm in need of us two. Got a ticket to nowhere. When the fighting is over, it goes on and on and on and on, on and on and on. It goes on and on and on and on, on and on and on.
In your eyes, on your body. You don't have to tell me you don't care. I just need you to hold me.
ยืนครบๆแล้วให้น้องเอิญถ่ายให้
มาถึงแล้วฮะ แต่ว่าเขาปิดเข้าไม่ได้ อดเข้าวะ
แล้วไปไปอุบลถ้าก็ปิดทำไง
ไม่อุบลเราไปข้างบนไปติดติดลาวไม่มีปัญหาหรอก
ติดลาวนะ
เออ เราไม่ได้ฝั่งติดไอ้กัมพูชา
ต้องปั๊มตาไหมนี่
เขามีไหม
ไม่รู้เด็
ตาประทับที่นี่มีป่ะ ถามเขาดิมีป่ะตาประทับ อุทยานเป็นอุทยานแห่งชาติต้องมีสิ
แต่ว่าอยู่ตรงไหน
อดเข้าหาถ่ายรูป นิดหน่อยนะฮะ <laughs>
Got a ticket to nowhere. Come and fly away with me tonight. Can you stay till the morning? Can you tell me that everything's alright? Lose my mind and I'm falling for you. I can't help I'm in need of us two. Got a ticket to nowhere. When the fighting is over, it goes on and on and on and on.
ไอ้พูดสวยเลย
ถูกแบ่งให้เด้อ
หารสาม
หารสี่ดิเฮ้ยหารสามพอบ้านเดียวกัน <laughs> เนี่ยศาลหลักเมืองกันทรลักษ์ กันทรลักษ์ใช่ไหม
กันพระลักษณ์
กันทรลักษ์
เห็นในนามันบอกงั้นนะ
กันทลักษ์
อ่านว่ากันพระกันพระลักษณ์ ไม่ใช่กันทรลักษณ์ถ้ากันทราลมอ่ะใช่
อืม
ไม่รู้เหมือนกัน เจ้าของบ้านเขาบอก
You don't have to tell me you don't care. I just need you to hold me. I just need you to show me anything.
นี่ ต้องถามไอ้นี่แหละ
เป็นอำเภอ ใหญ่ครับไม่คิดไม่คิดว่า <laughs> จะเป็นอำเภอใหญ่ขนาดนี้
วงเวียนทุเรียน วงเวียนทุเรียนภูเขาไฟ
โอ้ อ่าใช่ใช่เอาทุเรียนอยู่ตรงกลางวงเวียนเลย ใครแหกเข้าไปนี่ เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยลูกเบลเลอร์
สี่แยกวะ เออ ตรงนี้มันเป็นสี่แยกหรือห้าแยก
เออหนึ่งสองสามสี่แยก
สี่แยกใช่ไหมไม่ใช่ห้าใช่ไหม เมื่อก่อนมันเป็นไฟแดงรถรถไม่ค่อยชนกันดอก บอกตามวงเวียนปุ๊บรถชนกันบ่อยมาก
อ๋อ
เออแล้วแล้วแล้วบางคันก็
แล้ว
ไปลง
ลงเกาะกลางเลยนะ
มันทำเป็นวงเวียนแต่มีไฟแดงก็ดี แบบอนุสาวรีย์ชัยเห็นไหมเป็นวงเวียนแต่เขาก็มีไฟแดงนะ มีเปล่าวะมีดิถ้าจำไม่ผิด
ใช่มัน จะก่อนจะเข้าวงเวียนเนี่ยมันเป็นไฟแดง
เออ
เหมือนคุณคุณว่ามันเป็นห้าแยกแล้วแยกหนึ่งน้อยๆไปไหนสักอย่าง ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปบ้านน้ำอ้อมแบบเป็นแยกเล็กๆเนี่ยตรงป้ายมันเนี่ย
เออเป็น
เหมือนเป็นห้าแยกแต่แยกหนึ่งน้อย
ไม่ไอ้ไอ้ตรงนั้นอะ ตรงตรงที่เข้าไป ที่ว่าเราหลบตำรวจวันนั้นอะ
ๆอ๋อ
ที่ว่าไปเที่ยวแล้วก็หลบตำรวจไปโดน
ทำไมต้องหลบตำรวจด้วยล่ะ
ตำรวจเลิกขับปุ๊บตำรวจมาดักอยู่ตรงเนี้ยที่โดนจับได้ไงน่ะ
ผับ เขาจะเป็นโซนผับเลยอยู่ตรงนั้น แล้วก็พอขี่รถกลับบ้านปุ๊บตำรวจก็ดักอยู่ตรงวงเวียน
อ๋อ สวยงาม
น่าเที่ยวเหลือเกิน
สวยงาม อ่ะแล้วทำไมต้องหลบกันด้วยอ่ะผิดทำอะไรผิดกฎหมายกัน
เมาสิครับ
ก็เมา
<laughs> ไปเที่ยวมาไม่เหลือ
<laughs> ผิดตายสิ บอกแล้วว่าอย่าไปกินมันเหล้ายาปลาปิ้งไม่ดีหรอก
ไปสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ กลับมาตำรวจดักสวย
อ่านว่าอะไรเนี่ยตรง <laughs> ตรงตะโกบัง ฮักแพงกันทะลัก ซีดหมดแล้ว
แกงเลยอ่ะ
ซื้อแบบสำเร็จไปกินเลยเนาะ
แล้วแล้วก็มีมีมีหม้อหุงข้าวไหมอยู่บ้าน
ง่ายดี
หม้อหุงข้าวมีแต่ข้าวไม่มีค่ะ
ต้องซื้อข้าวสารอีก
ก็อยู่บ้านเขากินยังไงตามสั่ง
เขาออกมากิน
ชีวิตใครชีวิตมันขี่ออกมากินเลย
ใช่ชีวิตมัน
แม่แกไปกินข้าวตอนเย็น
โอ้ดีดี อ๋อ
เออ แล้วแต่ลูกจะหาเอา
โอเค ไปหาเสบียงมื้อเย็นกันดีกว่า
ได้กับ แต่ประมาณนั้น ไม่หยุดลงเลย
แถมแถมนิดนึง
แล้วก็ค่อยมาทำกินตอนเย็น
ยังสรุป <laughs> ยังยังเคลียร์กันไม่ได้
โอเคได้
เย็นพรุ่งนี้เราจะทำกันไหวไหม
ห้า
อุบลนะตลุดอุตลุดเลยนะใช่ห้าร้อยโลเลยนะไปกลับ
ห้าร้อยโล ห้าร้อยโลออกแต่เช้าสักหน่อย เนี่ยขี่มาสามร้อยโลยังถึงบ่ายสามเลยวันเนี้ย ถ้าออกสายๆอ่ะ มันจะค่ำ ตื่นหกโมงเงี้ยไปเจ็ดโมงเหรอ
เจ็ดโมง
แล้วก็รีบนอนแต่วัน
เจ็ด ไม่เจ็ดโมง
แต่เราแต่เราก็เคยไม่เคยรีบหรอกเราอะ ประมาณนั้นแหละหกเจ็ดโมง
ไอรีบไอรีบนอนเห็นเที่ยงคืนตลอด
เออคืนนั้นเร็วแล้วนะเที่ยงคืนอะ
<laughs> แต่อันนี้สรุปไปซื้อสำเร็จใช่ไหมแล้วพรุ่งนี้กลับมาทำ
ซื้อแกง
ไปไปตลาดดีกว่า
วันนี้ซื้อแกงสำเร็จไปเลย
ไปตรงไหนดีครับ โอเค
แล้วอันนั้นเขาเป็นอะไรนะ
นี่เป็นอ๋อร้านแบบร้านเหล้านั่งกินเหล้า
ร้านเหล้ามีกับแก้มอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ที่ที่ว่าเราจะไป
อ๋อ อ๋อพอพอมากินนี่ปุ๊บพอร้านปิดกลางคืนปุ๊บตำรวจก็ตั้งด่านตรงนี้เลย สวยงาม
มันมันอยู่ตรงนู้นใน
อ๋อตามตรงนู้น
นั่นมันมี
โซนท่องเที่ยวกันอ่ะ
อ๋อแสดงว่าไอ้แสดงว่าไอ้ไอ้ร้านนี้รอด
ไอ้ทางที่เรามา
น้ำไม่เหรอ
ร้านนี้รอด
ร้านนี้รอด
อ๋อ
ไม่รู้เขาไปดักตรงนู้นหรือเปล่านะ
แต่ก่อนก็โดน
อะไรเนี่ย
ไปโรงเรียน
ว่าอะไรเนี่ย
ตรงนี้ก็โดน
ว่าอะไรเนี่ย
เหมือนโคราชเลยออกจากผับตำรวจจับใครจะไปเที่ยว
โอเคไปหาซื้อกับข้าวกันดีกว่า
ลองถือสิ
ได้
สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้ติดตามรับชมต่อใน อี พี ต่อไปนะครับสำหรับสถานที่ท่องเที่ยว ที่เราจะไปที่อุบลกัน สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวรอติดตามชมใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย